โอเค คลิปที่แล้วก็หัวร้อนไปหน่อย มาถ่ายรถไฟต่อได้ มาแล้วฮะ สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพหัวลำโพง ส่วนเรื่องคลิปรีวิวการเดินทางเนี่ย อดทนรออีกนิดนึงนะครับ ได้ดูแน่นอน สัญญาเลยนะครับ มาแล้วฮะ สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพหัวลำโพง นั่งขบวนตอนที่เดินทางเนี่ยนั่งขบวน สองหนึ่งสอง นะครับ เอาสตอมสี่สองสองเจ็ด โอเค บอบอลายเสือ มีตั๋วเต็มตัวนะ พ่วงแปดคันนะครับวันนี้ มีตั๋วเต็มตัวขึ้นนะครับ
ผู้โดยสารลงมาที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสาร
ขึ้นเลยฮะ
ส่งลงที่สถานีชุมแสงก็ลงจากขบวนรถ
มีตั๋วขึ้นเลย
ผู้โดยสารสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
ก็ที่โพสต์ไปนะครับว่า
ขบวนที่สองได้ใช้ขบวนเป็นขบวนธรรมดาเที่ยว
รีวิวการเดินทางเนี่ย จะนั่งขบวน
ขบวนที่สองศูนย์สอง
รถธรรมดาสองหนึ่งสอง ไปนะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางพิษณุโลกปลายทางสถานีกรุงเทพ
อ่า มีตั๋วขึ้นเลยฮะ
ผู้โดยสารที่ผู้โดยสารที่ก็ได้โปรดนำสิ่งของของร้านให้นำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
มีตั๋วขึ้นเลย สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ นะ โอเค ก็ที่โพสต์ไปนะครับว่าที่จะนั่งรถธรรมดา สองหนึ่งสอง ตะพานหินกรุงเทพหัวลำโพงเนี่ย นั่งจากชุมแสงไปลงรังสิตนะครับ ไม่ได้นั่งขบวน สองศูนย์สอง นะครับ นั่งรถธรรมดาสองหนึ่งสองไป
ขบวนที่สองจากสถานีชุมแสงไปแล้วจึงหยุดรับส่งที่สถานีสถา
นะครับ เพราะว่าเป็นรถธรรมดาที่นั่งบ่อยสุดแล้ว
ขอปรากฏการผิดเป็นบทเหตุตามมาโกทางขอสองเป็นสถานีต่อไป
ขบวนนี้เนี่ยสองศูนย์สอง เนี่ย ไม่ค่อยนั่ง นะครับ นานๆทีสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะนั่งไปลง แต่ก่อนเนี่ยจะนั่งไปลงที่สามเสนนะฮะ นานๆทีครั้งหนึ่งขบวนเนี่ย สองศูนย์สอง เนี่ยนั่งไม่บ่อย แต่ที่นั่งบ่อยสุดคือ สองหนึ่งสอง นะครับ นั่งบ่อยมากนะครับ นั่งตั้งแต่สมัยเด็กจนตอนนี้อายุสิบแปดก็ยังนั่งอยู่เลย นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถเที่ยวเช้าไปถึงรังสิตก็ห้าโมงเช้าอ่ะนะครับ ถ้านั่ง สองศูนย์สอง ไปเนี่ย ไปถึงรังสิตตอนบ่ายโมงนะครับ ประมาณบ่ายโมงกว่า เวลามันต่างกันนะครับ รอดูได้เลยนะครับ รีวิวการเดินทางอดทนรออีกนิดนึง อีกประมาณไม่ถึงกี่วันเองนะครับ รอหน่อย สัญญาจะทำแน่นอนจะทำให้เต็มที่ สวัสดีครับ